สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซนุ Used car นะครับวันนี้ผมก็จะ เอารถอีกหนึ่งคันมาให้ดูนะครับคันนี้ยังอยู่นะผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ นี่ เคยลงคลิปไปแล้วนะแต่รถยังอยู่ยังไม่ไปนะครับรอเนื้อคู่อยู่นะครับตัวนี้นะครับจะเป็น Ford Ranger นะครับ 2.2 ตัว LXT นะตัวนี้เป็น4ประตูนะครับยกสูง รถปี 2018 นะครับราคาอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นเองนะครับรถปีไม่เก่านะรถปี 18 นะครับราคาแค่ 599,000 บาทนะครับถือว่า ราคาไม่แรงเลยนะสำหรับ Ford ตัวนี้นะครับแล้วรถสภาพสวยนะครับเรารับประกันตรงเครื่องเกียร์อยู่แล้วนะครับตัวนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับสีแดงจี๊ดจ๊าดขนาดนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนี่ ตัวนี้นะดูด้านหน้านะครับตัวนี้จะใส่เป็นตัวหน้าแต่งนะรู้สึกว่าจะเป็นกระจังหน้าแต่งให้นะครับตัวนี้ก็เป็นเสริมนะครับ นี่เป็นชุดแต่งของเขามานะครับ อยู่แล้วนะตัวนี้ลูกค้าได้ยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับนี่แม็กใหม่ยางใหม่นะครับจะเป็นแม็กลูกโม่นะครับนี่ ยางนะครับกูดลิกนะครับนี่นะครับใหม่ๆดูดอกนะลูกค้าเห็นไหมแค่ยางไปสี่เส้นลูกค้าก็คุ้มแล้วนะครับแล้วสีแดงแบบนี้นะครับขับไปไหนก็มีแต่คนมองนะแล้วมีสติกเกอร์แต่งเป็น Raptor นะตัวนี้นะครับแปะสติกเกอร์ Raptor นะ นี่นะครับยางใหม่ๆเลยนะครับ สติกเกอร์ลายเล Raptor นะครับโคตรสวยนะครับลูกค้าท่านใดนะบางท่านอ่ะ อาจจะ หาอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้ดู YouTube ยังไม่เจอนะเนื้อคู่นะฮะ ถ้าใครที่มีลูกค้ามีเพื่อนมีญาติพี่น้องสนใจนะครับอยากได้นะลูกค้าแนะนำมาได้นะผมมีค่าแนะนำให้นะครับมีค่าน้ำร้อนน้ำชานะครับ ให้ลูกค้าค่าเบอร์โทรลูกค้านะครับนี่ นะครับตัวนี้ใหม่ๆเลยนะครับรถปี 18 นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็มาได้เลยนะมาดูรถมาลองขับมาทดลองขับดูก่อนนะครับนี่ นะครับภาษีต่อให้ใหม่หมดนะครับปีหน้าหมดนะครับต่อให้ใหม่อยู่แล้วนะครับลองดูทางด้านภายในกันบ้างนะครับกล้องมันอาจจะแกว่งนิดนึงนะครับผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ สดๆเรียวๆเลยไม่ต้องตัดตรงตัดต่อนะครับให้ลูกค้าดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่ นะครับภายใน นะครับเบาะ นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เลขไมล์ 110,000 118,583นะครับ นี่ไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ คอนโซลกลางนะครับชุดเครื่องเล่นสินะครับ เกียร์ออโต้นะครับเป็นครบหมดทุกอย่างนะครับลูกค้าได้ไปนี่ก็ถือว่าคุ้มแน่นอนอ่ะล็อกนะครับ นี่ แล้วผมปลดล็อกก่อนล็อกไงอ่ะล็อกงี้ โอเค นะครับด้านหลังก็ถือว่ากว้างนั่งสบายนะครับ นี่ นะครับด้านหลังมีช่องชาร์จแบต นะครับเรียบร้อยนะ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อมาเบอร์ผมได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ add ไลน์มาหรือโทรมาได้เลยนะครับผมส่งเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์ไว้ให้แล้วนะครับ นี่โทรมาเบอร์ผมเลยนะครับ0895154102นะครับโทรมาคุยโทรมาสอบถามมันก่อนได้นะ โคตรสวยนะครับหล่อเลยคันนี้นะคะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะผมขอย้ำอีกทีนะครับตัวนี้จะเป็น Ford Ranger 2.2 XLT นะครับเป็นตัว4ประตู นะครับยกสูงตัวนี้จะรถปี 2018 นะครับราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับนี่ลูกค้าท่านใดสนใจรีบติดต่อมานะครับรอ เจ้าของอยู่นะครับรอเนื้อคู่อยู่นะครับคันนี้นะครับได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ